ถึงแล้วครับ บรรยากาศตอนห้าโมงยี่สิบครับ อากาศเริ่มเย็นแล้วตอนนี้ อย่างชิล สวัสดีเช้าวันที่สามของการเดินทางทริปเจ็ดวันเจ็ดดอยของจังหวัดน่านนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ปั๊มน้ำมันปตท.อำเภอปัวฮะเพิ่งลงมาจากดอยสะกาด เดี๋ยววันนี้เราจะไปกางเต็นท์กันที่หมู่บ้านสปันฮะ ไปครับว่า หมู่บ้านสปันนี่มันมีทั้งโซนริมน้ำทั้งโซนบนเขาฮะ ไปดูว่าจะได้ที่ไหนครับผมไปครับ ครับผมนี่ไม่ใช่เช้าวันที่สามนะฮะมันคือเช้าวันที่สี่ของการเดินทางฮะผมจำผิดนะ มึนๆเบลอๆตอนเช้า วันนี้ฮะจุดหมายของเราจะอยู่ที่หมู่บ้านสปันครับผม สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้ฮะนี่คือการเดินทางของผมและพ้องเพื่อนฮะ มีผมหนึ่งคันฮะแล้วมีเพื่อนผมเดินทางมาจากกรุงเทพสองคันฮะ แล้วเพื่อนจากแพร่อีกหนึ่งคันฮะ แต่วันนี้ฮะเพื่อนจากแพร่มีธุระฮะขอตัวกลับก่อนฮะวันนี้การเดินทางของเราจึงเหลือแค่สามคันครับผม ส่วนเรื่องเส้นทางไปหมู่บ้านสปันในวันนี้ฮะ เราเลือกใช้เส้นทางที่ขึ้นดอยภูคาครับ เส้นทางไปหมู่บ้านสปันนี่คือจะเลือกไปได้สองเส้นทางฮะไปทางอำเภอสันติสุขฮะ ที่จะผ่านถนนหมายเลขสามฮะเลขศูนย์เลขหนึ่งฮะเยอะแยะมากมายฮะ เส้นทางนั้นจะไม่ได้ขึ้นเขาเยอะครับ ส่วนเส้นทางที่ผ่านดอยภูคาฮะจะเป็นภูเขาที่สูงชันกว่าฮะแต่ก็เป็นเส้นทางที่สั้นกว่าฮะ ผมและเพื่อนกะว่าฮะขากลับฮะจะกลับไปทางอำเภอสันติสุขฮะถนนเลขสามฮะแต่ขามานี่ขอ มาถ่ายกับอุทยานแห่งชาติดอยภูคาก่อนฮะ ขึ้นทางอำเภอปัวฮะ เส้นทางขึ้นดอยภูคาเนี่ยฮะก็จะผ่านถนนลอยฟ้าฮะแล้วก็ เป็นเส้นทางที่ลาดยางฮะสูงชันฮะด้านขวานี้ก็คือจะเป็น ลานกางเต็นท์ฮะ ชื่อลานกางเต็นท์ดูดาวฮะ เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติดอยภูคาฮะ ผมขับมาเรื่อยๆฮะก็เลยแวะ ไหว้สักการะฮะ เจ้าหลวงภูคาครับผม เจ้าหลวงภูคาฮะคืออดีตผู้ปกครอง เมืองปัวฮะแต่อดีตฮะ เคยมีเรื่องเล่าว่าฮะแต่ก่อนฮะถ้าใครจะมาสอบตำรวจทหารโรงเรียนนายร้อยฮะให้มาขอพรที่นี่ฮะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จฮะ ส่วนพวกผมฮะมาขอพรให้เดินทางปลอดภัยฮะ หลังจากแวะไหว้สักการะเจ้าหลวงภูคาเสร็จฮะพวกเราก็ออกเดินทางต่อครับ จุดหมายต่อไปก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวยอดฮิตฮะที่ห่างจากศาลเจ้าหลวงภูคาไม่ไกลมากนะครับ จาก ศาลพระเจ้าหลวงภูคามาฮะอีกประมาณไม่ถึงสองกิโลฮะ ก็จะมาเจอจุดชมวิว หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า จุดชมวิวยอดฮิต เรามักจะมาถ่ายรูปกัน ลองดูฮะคนเยอะหรือเปล่า ไหนๆผ่านมาละคนเยอะเหมือนกันช่วงนี้ หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า เดินทางกันต่อ หลังจากแวะพักถ่ายรูปฮะกินน้ำกินท่าฮะพวกเราก็ออกเดินทางต่อฮะ เพื่อไปยังหมู่บ้านสปันครับ ซึ่งถนนที่เราขับต่อจากนี้ฮะ landscape ที่ เลยจากจุดชมวิว หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า มาฮะผมก็ว่าเป็นอีกหนึ่ง landscape ฮะ ที่สวยงามแปลกตาฮะ เคยเห็นคลิปใน Facebook ฮะว่ามีจุดชมวิวลับๆอยู่ฮะผมก็พยายามมองหาด้านขวามือฮะว่า มันจะมีทางจอดรถลงไปได้ตรงไหนฮะ ก็หาไม่เจอฮะ ไม่เป็นไรฮะผมคิดว่าน่าจะอยู่ด้านขวามือนี่แหละฮะที่เป็นจุดชมวิวลับๆอยู่ฮะ ส่วนตัวผมแล้วฮะ จะขึ้นทาง ดอยภูคาหรือด้านอำเภอสันติสุขฮะ ถนนหนทาง landscape ด้านซ้ายมือหรือขวามือฮะก็ งดงามไม่แพ้กันฮะ สวยกันไปอีกรูปแบบหนึ่งฮะมันเป็นความงามที่ ธรรมชาติสร้างให้ฮะ จากจุดชมวิวฮะเราใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงฮะเราก็มาถึง อำเภอบ่อเกลือฮะนี่ฮะเลี้ยวซ้ายจากอำเภอบ่อเกลือมาแล้วฮะเลี้ยวซ้ายที่จะไปหมู่บ้านสปันฮะ แล้วก็ผ่านอุทยานขุนน่านฮะนี่ครับเข้ามาหน้าหมู่บ้านสปันแล้วครับ จากถนนหลักฮะมาเข้าหมู่บ้านสปันก็จะเป็นถนนที่เล็กลงฮะแล้วก็มีรถวิ่งสวนกันเยอะแยะมากมายฮะ ด้านซ้ายมือนี่ก็คือเป็นรีสอร์ทฮะรีสอร์ทที่พัก เยอะแยะไปหมดฮะ ตอนนี้หมู่บ้านสปันเรียกว่าเป็นหมู่บ้านที่ ฮิตมากฮะฮิตจริงๆฮะไม่รู้จะฮิตขนาดไหน เข้ามานี่คือ คล้ายๆนครนายกวันเสาร์วันอาทิตย์อะคนเยอะมากเลยครับผม
ฮะเดี๋ยวสรุปแล้วเห็นป้ายตรง ลานกางเต็นท์ณสปันแคมปิ้งสองฮะจุดริมน้ำ เดี๋ยวจะลองไปดูครับ บายบาย
พอด้านในหมู่บ้านสปันฮะมีนักท่องเที่ยวเยอะแล้วก็มีรีสอร์ทอยู่ติดกันเยอะแยะมากมายฮะ สถานที่กางเต็นท์วันนี้ฮะผมเลยเลือกที่จะออกจากตรงจุดตรงสะพานฮะสะพานของหมู่บ้านสปันฮะออกมาสองกิโลฮะ จะเป็นที่แคมปิ้งริมน้ำเหมือนกันครับ ลานกางเต็นท์หมู่บ้านสปันนะมีทั้งลานริมน้ำหลายลานฮะแล้วก็มีลานบนเนินเขาอีกหลายเนินฮะ แต่ที่วันนี้เราเลือกริมน้ำเพราะว่า ช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาฮะเรากางเต็นท์อยู่บน วิวเนินเขามาตลอดฮะตลอดช่วงเวลาสามวันนะฮะ วันนี้ฮะเลยขอ สถานที่ที่แปลกตาแปลกใจฮะ เพื่อที่จะได้ ชมบรรยากาศแปลกใหม่ฮะ ริมน้ำฮะ เพื่อจะได้ลงเล่นน้ำเย็นๆบ้างครับผม ส่วนเส้นทางต่อจากนี้ฮะ เส้นทาง สอง กิโลนี่คือจะเป็นถนนลูกรังทั้งหมดฮะ ที่ขึ้นเขาลงเขาที่สูงชันบ้างฮะ เป็นถนนแคบๆฮะ นี่ฮะ ก็มีถนนปูนปูนประหยัดฮะ ปูนที่มีสองข้างฮะ ก็เป็นถนนปูนที่ทำให้เราต้องทรงตัวให้ให้ดีฮะ ไม่งั้นก็จะตกร่องตรงกลางฮะ ถ้ามีรถวิ่งสวนก็ต้องใช้ความระมัดเป็นระวังเป็นพิเศษฮะ จากสะพานตรงหมู่บ้านสปันฮะ พวกเราใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาทีฮะ ก็มาถึงจุดขวามือทางแยกฮะ ที่จะเข้าไปลานกางเต็นท์ของเราฮะ นี่ฮะ จะเป็นเส้นทางเล็กๆฮะ ที่ผ่านเข้าตัวหมู่บ้านฮะ เนี่ยฮะ ทาง ลงมาแล้วครับ ลงมาจากถนนหลักฮะ นี่ฮะ ใกล้จะถึงริมน้ำนะฮะ จะเป็นวิวที่ วิวเนินเขาเล็กๆฮะ แล้วก็ เป็นลานกางเต็นท์ที่อยู่ติดกับริมน้ำฮะ ซึ่งจุดกางเต็นท์ของเราในวันนี้ฮะ ชื่อลานกางเต็นท์ณสปันแคมปิ้งสองครับผม
มาทีนี้จับตรงกลางนี้
โอ้โหวันนี้ลานกางเต็นท์อยู่ติดกับน้ำนะครับ ห่างน้ำห้าเก้า
น่าทีนี้ไปดันอย่างนี้ ถอดรองเท้าจับตรงกลางยก
เซตแคมป์กันเรียบร้อย โอ้ โอ้บรรยากาศดี ดีที่ไม่หนาว
เออ เมียหนาวดีกว่า
บรรยากาศตอนห้าโมงยี่สิบครับ อากาศเริ่มเย็นแล้วตอนนี้ อย่างชิล พี่ตกน้ำให้ดูหน่อย น้ำดูหน่อย
หลังจากกางเต็นท์เสร็จนะ พวกเราก็พักผ่อนตามอัธยาศัยฮะ
โอ้
เพื่อนบางคนก็ไปซื้อของบ้าง
น้ำเย็น
บางคนก็ไปวิ่งบ้างฮะ ส่วนตัวผมเขา เลือกมา นั่งแช่น้ำฮะ ชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินครับผม
โอ้ บรรยากาศ โคตรชิล เออเดี๋ยวนี้
หลังจากอาบน้ำอาบท่าฮะพวกเราก็มานั่งดื่มด่ำกับบรรยากาศ
ทีพีคนละแบรนด์ ได้หมดก่อนแพ้
แคมปิ้งริมน้ำและเครื่องดื่มของพวกเราฮะ
เฮ้ย
ผมว่าฮะลานกางเต็นท์ที่นี่ฮะ
นี่จะอยู่ในปากละ
ตัวไว้ก่อนหัวค่ำ
เป็น ลานกางเต็นท์ริมน้ำที่บรรยากาศดีฮะ มีทั้งริมน้ำฮะและมองเห็นวิวภูเขาฮะและที่สำคัญฮะ อากาศเย็นด้วยฮะนี่ฮะบรรยากาศตอนกลางคืนฮะ โอ้โหสุดยอดเลยครับผมสำหรับแคมปิ้งคืนนี้ครับ
อ้าว
ผมยังไม่เดือด
ไม่เห็นมีอะไรเลย
มึงอย่าเพิ่งพูด เอาใหม่เอาใหม่คัดคัด
พูดอะไรวะ ไปพูดก่อน อ้าว มาจากไหนวะเนี่ย อย่าเป็นก้อนแข็งเลย เหี้ยคน คนคนไม่จริงเลย เออเมื่อกี้ยังไม่มีอะไรเลยจู่ๆโผล่ขึ้นมาเฉยเลย
พวกเราตื่นมาเช้าวันใหม่ฮะพร้อมกับบรรยากาศของสายหมอกที่ปกคลุมฮะ
ว่าหนาวพลาดนะตอนไปตกข้าวมากนะ
ของ landscape ด้านหลังภูเขาฮะแล้วก็ตรงริมน้ำฮะ
หนาวแบบ
ตื่นมาทำกิจกรรมเดิมๆฮะก็คือต้มน้ำกินกาแฟฮะ
หนาวเยียบเยียบอะ น้ำมันนะ
นั่งคุยกันสัพเพเทระฮะ มันเป็นบรรยากาศที่ชื่นมื่นนะและเป็นบรรยากาศที่ไม่ร้อนนะฮะเช้านี้ อิ่มเอมมากเลยครับกับบรรยากาศหมอกยามเช้าของลานกางเต็นท์แห่งนี้ครับ
อ๋อคือทะเลแล้ว บนสะพานอ่ะเป็นตอนเช้าเนี่ยโอ้โห
หลังจากที่ได้พักค้างอ้างแรมที่นี่หนึ่งคืนฮะ ลานกางเต็นท์ริมน้ำแห่งนี้ฮะ ลานกางเต็นท์ณสปันแคมปิ้งสองฮะ ผมคิดว่าเป็นลานกางเต็นท์ที่มีความเป็นส่วนตัวฮะ ทั้งๆที่วันที่เรามานี้ก็มีคนอยู่เยอะฮะ แต่เพราะเสียงของน้ำฮะเลยทำให้ ไม่มีเสียงใดๆมารบกวนพวกเราเลยครับ
จะลองต่อ
และที่สำคัญฮะ ลานกางเต็นท์แห่งนี้ฮะ เราสามารถเก็บผักฮะ พืชผักสวนครัวฮะ ผักบุ้ง ต้นหอมผักชีมีผักต่างๆฮะ ให้เราเก็บมาทำอาหารได้ด้วยครับผม
Capture โอ้นี่คือต้นหอม
ใช่พี่จะไปเอาต้นหอม ร้อย
เรียบร้อย
<laughs> เสร็จ
เรียบร้อยต้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาไปคืนเขา ตา
ไฟเบอร์
พระก็มีไอ้นี่นะ
มีไอ้น้ำปลาพริกให้เราไหมที่เขาให้มาจากโรงแรม
อ๋อเออมีอย่างเงี้ย
ทิ้งไปแล้ว
เฮ้ย
ทิ้งหมดแล้ว
มาอยู่มาอยู่
ที่เป็นซอง
มาอยู่ก็ติดกระทะ
มาอยู่มาอยู่
ๆหยอดน้ำ
น้ำผักบุ้งออก
ไม่รู้
อืมได้อร่อยจริง แก๊ส นี่แหละจ้ะ
กินแล้ว
ร้อย
โอ้สีสวยนะเนี่ย
อืม พอแล้วอิ่มแล้ว
กินเอาคอนเทนต์ไม่โจไม่กินอะไรอิ่ม
อ่ะ เดี๋ยวเราไปกินกินในนู่นอ่ะ
อืม
ที่ไต้หวันเขาจะกินข้าวต้มแบบนี้นะไม่ค่อยมีน้ำ
อืม อืม ไม่ข้าวต้มร้านค้าเขาก็ต้มประมาณนี้นะ
อืม
หนืดๆนิดนึงเต็มมา
ปล่อยปุ๊บ ตังแก้มันกลับมาแล้ว ออกเดิน
ไปครับเดินทางกันต่อ เดี๋ยวเราจะไปแวะซื้อเสบียงตรงหมู่บ้านสปันฮะแล้วก็วันนี้จะไปหาที่กางเต็นท์ บ้านห้วยหมีฮะ จากบ้านสปันไปบ้านห้วยหมีก็ประมาณหกกิโลแต่เป็นหกกิโลที่ทางชันแล้วเป็น ถนนลูกรัง ลองไปดูครับ
ถ้าชอบการเดินทางฮะ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแคมปิ้งแบบนี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ฮะ กดติดตาม Age Journey ด้วยครับ ขอบคุณมากครับผม